คนเหนือกรรม ประสบการณ์ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ตอนที่ยี่สิบหก หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมท่านได้บรรยายธรรมเรื่องทรัพย์เคลื่อนที่ได้ไว้ดังต่อไปนี้ ความสุขที่แน่นอนความสุขที่ผ่องใส ความสุขที่ไม่เจือปนเงินทองช่วยไม่ได้ต้องสร้างต้องทำของตนเองจิตใจเบิกบานจิตใจดีเงินทองเรื่องเล็กสมบัติก็เรื่องเล็ก ในเมื่อเรามีจิตใจเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐแล้ว สมบัติภายนอกก็จะถูกดึงถูกดูดให้เคลื่อนย้ายเข้ามา เราจะเป็นสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ มันจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราทำให้เรามีที่ดินที่อยู่ที่อาศัยมากมาย ทรัพย์เคลื่อนที่ได้ ในเมื่อจิตเป็นกุศลมันก็เคลื่อนเข้ามาบ้านเรายิ่งรวยเงินยิ่งเข้า ส่วนบ้านคนจนเงินไม่ค่อยไปหาหรอกเพราะมันจนจิตจนใจจนสติปัญญาจนทั้งอริยทรัพย์ภายในทรัพย์ไม่ค่อยเข้าไป มันเข้าไปหาคนรวยจิตใจ รวยทรัพย์คุณสมบัติมีกรรมฐานดีสติปัญญาดีเงินมันก็วิ่งไปรวมที่บ้านคนรวยอย่างนั้น คนจนไม่ทำบุญสุนทานบุญจะเข้าไปหรือเงินจะไหลเข้าไปไม่ได้เขามักจะพูดว่าเรามันจนเงินหนีหมด ก็ใช่แล้ว บางทีมีทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ยกให้มันจนจิตจนใจจนสติปัญญาทรัพย์ก็อันตรธานสูญไปมันก็ไปรวมอยู่ที่บ้านคนรวยเพราะคนรวยเขารวยสมบัติรวยคุณสมบัติมีอริยทรัพย์อันประเสริฐมันก็ดูดเงินจากที่อื่นไปหมด เอาไปอยู่บ้านนั้นรวยมหาศาล บ้านไหนจนมันไม่มีไหลไปหรอก มันจนนี่มันจนจิตจนใจจนปัญญาจนธรรมะจนคุณสมบัติไม่เคยใส่บาตรไม่เคยทำบุญเลยจนอย่างนี้ทรัพย์สมบัติไหนจะเข้าไปหามันเข้าไปไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญานับว่าเป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ก็คือศีลสมาธิปัญญา ทรัพย์คือตัวศรัทธา ทรัพย์คือตัววิริยะ ทรัพย์คือความมั่นหมายของตน ได้กุศลภาวนาอย่างนี้เรียกว่า ทรัพย์มีอยู่ภายใน มันก็ดึงดูดเข้าไปรวม สิริมิ่งขวัญมงคลก็ไปอยู่บ้านคนรวยทรัพย์ รวยน้ำใจ ทำบุญตักบาตรไม่พัก ทรัพย์มันก็เข้าไปพักอยู่ในบ้านนั้น มันไปอาศัยอยู่บ้านนั้น เพราะบ้านนั้นมีความสุข ทรัพย์นั้นก็ไปรวมกันเป็นก้อนเป็นกำ บ้านไหนมีความทุกข์ จิตใจสกปรก ลามก ของดีมันก็เคลื่อนย้ายไป ที่โบราณเรียกว่า ทองลุก อาตมาเคยเห็นกับตาถึงได้เชื่อ ทองลุกเหมือนไฟพะเนียง และก็เคลื่อนย้ายออกไป นี่ทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้ บ้านคนไหนมีบุญวาสนา มันก็เคลื่อนไปอยู่บ้านนั้นแหละ เมื่อตอนอาตมาเป็นเด็กนักเรียนมัธยมสอง อยู่กับยาย ยายมีเงินกลมเยอะ มีทองสายสะพายสองเส้น สร้อยคอสร้อยข้อมือเยอะ เงินเหรียญ เงินกลมเป็นไหไห ยายของอาตมาไปรักษาอุโบสถ ต้องค้างคืนที่วัด เช้าต้องไปรับ เวลาไปก็เตรียมทำกับข้าวใส่ปิ่นโตให้เสร็จสรรพ เมื่อทำบุญตักบาตรแล้ว ก็เก็บไว้รับประทานอาหารเพลและก็รอค้างคืน รุ่งเช้า อาตมาก็ไปรับ ไปหาบกระบุงใส่ผ้าใส่ผ่อนท่อนสบายของคุณยายกลับบ้าน แต่อาตมาคิดเป็นอกุศล จิตใจเป็นอกุศล ไม่มีทรัพย์ คิดลักเงินกลมของยายไปแลกสตางค์แดงมาเล่นโยนหลุม พวกบ้านเหนือบ้านใต้ตอมกันเป็นกลุ่มหมด พอยายไปวัดแล้วมาชวนไปเล่นโยนหลุม อาตมาก็ลักเงินกลม เงินเหรียญบ้าง เอาไปแลกสตางค์แดงมีรู บาทหนึ่งแลกได้ไม่กี่สตางค์หรอก เนี่ยสมัยเมื่อเป็นเด็กนะ พอถึงวันพระดีใจมาก ดีใจที่จะได้สร้างบาป โดยที่ยายไปอยู่วัด ไม่สนใจเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ยายไม่เคยนับ อาตมาตอนเป็นเด็กก็ลักเรื่อย วันพระละสิบก้อน เงินกลม เงินเหรียญของรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้ามีมาก เอาไปแลกเป็นสตางค์โยนหลุมเสียหมด เพราะเล่นไม่เป็น เล่นเสียตลอดรายการ ในเวลาการต่อมายายก็บอกว่า หลานเอ๋ย เขาปล้นกันที่บ้านบางม่วงหมู่นู่น ตีชิงวิ่งราวกันมาก จะเอาเงินไว้ที่ไหนดี ยายก็ออกหัวคิดโบราณ ฝังไว้เถอะ ฝังไว้ใต้ถุน ก็ตามใจยาย ฝังก็ฝัง รอกันให้เย็นๆก่อน หมดแขกลูกหลานไม่มาเยี่ยมยายแล้ว อาตมาก็ไปขุดใต้ถุน ขุดแล้วก็ฝังไว้สองไห ไหหนึ่งเป็นเงินกลมเงินเหรียญอีกไหหนึ่งเป็นทองคำสร้อยข้อมือกำไลเท้าเป็นทองคำทองก็มีสายสะพายสองเส้นเส้นละแปดบาทสร้อยข้อมือข้างละสี่บาท ยังมีอยู่อันหนึ่งพิเศษอาตมาก็เอาไปฝังเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอกเขาเรียกร่างแหทองคำร่างแหเงินร่างแหนาคยายมีครบ อาตมารู้หมด อ๋อ ร่างแหเขายังทำด้วยทองคำแต่บางบ้านไม่มีบุญวาสนาอย่าไปใช้ร่างแหทองคำนะเจ๊งเลยนี่ยายเล่าอาตมาฝังแล้วก็เอาดินมาทาเอาขี้ควายมาทาเอากระพร้อมครอบไว้ใต้ถุนบ้าน ต่อมายายบอกว่าที่วัดสัทธาภิรมย์มีเทศคาถาพันเทศมหาชาติสามวันสามคืน ยายจะไปค้างวัด อาตมาก็ถามว่า ยายไปค้างกี่คืน ยายก็บอกว่าสองคืนหลาน อาตมาก็นึกว่าสบายละคราวนี้จะขุดขายแน่ อาตมาคิดทุกวันไม่มีสวดมนต์หรอกอาตมาสวดมนต์เป็นสวดมนต์ได้ยายสอนให้สวดสวดแล้วขออธิษฐานจิตขอให้ลักทองคำลักของยายให้ได้นี่จิตคิดเป็นอกุศลอย่างนี้ พอถึงวันพระเทศมหาชาติอาตมาก็ไปส่งยายตั้งแต่เช้ามืดยายรักษาอุโบสถค้างวัดสองวันสองคืนฟังเทศมหาชาติ พอไปแล้วเพื่อนก็มาคอยเล่นเดี๋ยวบ่ายๆหน่อยจะไปเล่นตั้งใจว่าจะลักขุดไปให้ได้ อาตมาก็ไปเปิดกระพร้อมออก ขุดลงไปนะ ไม่มีเลยหายไปหมดเลย ไหสองลูกไม่มีเลยนะมีรูทะลุไปทางหลังเรือนแปลกมาก เอ๊ะใครมาลักเอาไปอาตมาก็กลบไว้ตามเดิม ยายลืมเรื่องที่ฝังไว้เพราะเงินที่ใช้อยู่นั้นมีมากที่ฝังไว้เนี่ยก็ต่างหากเนี่ยทรัพย์หนีได้อย่างนี้อาตมานึกถึงโบราณว่าเดินเรือนดังปึงปึงยายตียายบอกว่า หลานอย่าเดินเรือนดังทรัพย์จะหนีต้องเดินเบาๆรับประทานข้าวดังก้องแกงก้องแกงยายว่าเลยนะไม่มีคุณสมบัติเลยนะหลานเอ๋ย ทรัพย์ไม่มีเลยเงินไม่มีนะทองก็หนีหมด ทรัพย์ย่อมไม่บังเกิดกับผู้ไร้ศีลขาดธรรม คนที่ไม่มีคุณสมบัติแปลว่าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมทรัพย์จะมาได้ยังไงนี่ยายเล่านะอาตมาก็ขุดไม่ได้เลยหนีไปไหนหมดไม่ทราบมีรูโบไปเลยหายไปทั้งไห ก็ไม่สงสัยว่าทรัพย์จะหนีได้เข้าใจว่าขโมยลักไป แต่การฝังนั้นรู้กันแค่ยายกับอาตมาเท่านั้นคนอื่นไม่รู้ป้าก็ไม่รู้ทำไมหายได้ขุดหาก็ไม่พบ ในอวสานการยายป่วยหนัก ป่วยก็ไม่มีโรคคล้ายๆว่าทรุดลงไปกำลังถอยลงไป อายุ เก้าสิบเก้า ปีพอดี อาตมาอยู่ปฏิบัติยายอย่างใกล้ชิด เหลืออีกเจ็ดวันยายจะตาย เจตพูดของยายไปเข้าฝันป้า ชื่อป้าเหลี่ยม สะดวกดี ยายยังไม่ตายนะ ยังนอนอยู่ แต่สติดีป้อนข้าวป้อนน้ำ แต่ยายก็เพลียลงไป เพลียลงไป เขาเตรียมต่อโลงบำเพ็ญกุศลสวดเจ็ดวันเจ็ดคืน ไปเข้าฝันป้า บอกหลานคนนี้สกปรก คิดจะเอาทรัพย์ไปทำลาย ทรัพย์เลยหนีไปอยู่ที่ป่ากระชาย หนีได้จริงๆนะ เขาคิดจะขาย คิดจะทำลาย คิดจะเอาไปเล่นการพนัน ในที่สุดก็หนีไปจริงๆ พอยายตายก็นำไปบำเพ็ญกุศลสวดเจ็ดวัน แล้วก็เก็บไว้ก่อนสองปี ถึงจะทำศพ เวลาทำศพมีโขนละครหนังใหญ่สองวันสองคืน ที่วัดศรัทธาภิรมย์ เรียกกันว่าวัดใหม่ศรัทธาราช ที่วัดนี้มีปริศนาบอกไว้ว่า วัดใหม่ไก่เตี้ยเหี้ยขึ้นไข่ อิฐไม่ให้ขัด วัดไม่ให้ขุด บริสุทธิ์จึงเอาได้ มีน้ำมันโป อาตมาเห็นชัดเมื่อเป็นเด็ก นี่แหละปริศนาของคนโบราณนะ ในที่สุดอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่ต้นมะม่วงไข่เหี้ย อยู่หน้าโบสถ์ ต้นใหญ่มาก มีมาตั้งแต่ครั้งไหนก็ไม่ทราบ น้ำมันโปอยู่ในโพรงต้นไม้นี้ คนโบราณนี้สมองดีเหลือเกิน บางคนมาขุดโบสถ์ขุดวัดเขาไม่ให้ ลุงอาตมาบวชเป็นพระ ท่านบอกว่าขออธิษฐานให้พบ แล้วจะเอาคืนที่ตอนนั้นอาตมายังเป็นเด็กเล็กๆ เลยท่านก็ได้ที่ต้นมะม่วงไข่เหี้ย แหม คนโบราณนี่ลึกซึ้งเหลือเกินปัญญาสูง เวลาคนมาทำบุญท่านก็เอามาทาตา ทำให้อาตมาด้วย มองดูคนแล้วหัวเราะใหญ่เลย เพราะเห็นข้างในหมด นี่เล่าเรื่องเก่าให้โยมฟัง ในที่สุดเอาศพยายเก็บเรียบร้อย ป้าเหลี่ยมก็เรียกอาตมาไปพบแล้วก็บอกว่า เออ มานี่สิ ข้าฝันไปว่าเอ็งจะลักขโมยเงินยายไปเล่นจริงไหม อาตมาก็นิ่ง พูดว่าจริงจังอะไร ป้าบอกว่า ฝันอย่างนี้อยู่ป่ากระชาย ไปช่วยขุดหน่อยได้ไหม อาตมาก็ไปช่วยขุด ก่อนขุดอาตมาก็มอมป้าเสียก่อน ป้าชอบน้ำตาลเมาชอบดื่มเหล้า เลยเอาน้ำตาลเมามาให้ป้าดื่มเสียเมา แล้วก็ไปขุด พบไหจริงๆ อยู่ห่างจากเรือนไปห้าวาในป่ากระชาย ที่อาตมาเคยปลูกกับยายไว้ ขุดมาได้หมดเลยนะ ได้เงินได้ทอง อาตมาก็หิ้วไปบ้านป้า ป้าก็บอกว่า หลานป้าจะแบ่งให้เจ้าบ้างเจ้าไม่น่าคิดสกปรกที่จะทำลายทรัพย์ยาย ตอนนั้นป้ายังเมาอยู่อาตมาก็ยักทองไว้ยังไม่บอกป้าทองสองเส้นสร้อยข้อมือแล้วก็ร่างแหอีกด้วยแต่เงินกลมเอาไปเถอะ ป้าก็เอาไปอาตมาจึงรักษาไว้ พอป้าหายเมาแล้วอารมณ์ดีอาตมาก็บอกว่า ป้า ไม่มีเฉพาะเท่านั้นนะนี่สร้อยสายสะพายผมเป็นหลานนะผมดูแลยายมานะขอให้ผมเถอะ ป้านิ่งอั้นอาตมาบอก ขอป้าไม่ให้ก็ต้องเอาเพราะยักเอาไว้แล้ว ป้าก็อโหสิกรรมให้ อาตมาก็เก็บไว้ ได้มีโอกาสสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรี ชื่อเก่าวัดกุดีลอยขายสายสะพายสองเส้นเส้นละแปดบาทเป็นทุนสร้างโบสถ์อุทิศส่วนกุศลให้ยายที่วัดพรหมบุรีมาจนบัดนี้ นี่แสดงให้เห็นชัดว่าทรัพย์เคลื่อนที่ได้ถ้าคิดไม่ดีนะ ทรัพย์ย่อมบังเกิดกับผู้รวยบุญรวยกุศล ขอฝากลูกหลานไว้ด้วยเป็นเด็กอย่าคิดไม่ดีต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่าลักทรัพย์ถ้าทรัพย์มีคุณสมบัติมันหนีได้จริงๆบางบ้านจนทรัพย์ก็หนีไปอยู่บ้านคนรวยคนรวยน้ำใจรวยบุญรวยกุศลทรัพย์เข้าบ้านนั้นหมด นี่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อาตมาถึงได้ว่าทองมันลุกลุกจริงๆนะลุกหนีไปเลยมันไม่อยู่หรอกบ้านไหนจันไรอับปีด่ากันไม่พักทะเลาะกันไม่พักทรัพย์หนีหมดลองดูนะ อาตมาขึ้นเรือนต้องล้างเท้าทุกครั้งและต้องเดินค่อยๆยายบอกอย่าเดินเรือนดังกระทืบเท้าทรัพย์มันจะหนีคุณสมบัติจะหนีอาตมาจำได้มาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็กขอฝากญาติโยมไว้ด้วยทรัพย์หนีได้จริงๆขอยืนยัน นี่ป้าก็ตายไปแล้วยังอยู่แต่อาตมาก็จะตายจากไป อาตมานึกดีใจมาได้ของดีทีหลัง ตอนบวชรักษาไว้จึงเอามาขายเอาเงินมาสร้างโบสถ์ให้ยายทรัพย์สมบัติจึงอยู่กับเราขายไปบาทละไม่เท่าไหร่ก็พอเป็นทุนซื้อเหล็กซื้อปูนสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรีมาจนบัดนี้ เพราะอาศัยสร้อยสายสะพายสองเส้นสร้อยข้อมือสองเส้นและร่างแหอีกก็คงจะได้บุญเยอะ นี่แหละขอเจริญพรญาติพี่น้องว่า คนมีคุณสมบัติถึงจะมีทรัพย์คนไม่มีทรัพย์จึงไม่มีคุณสมบัติคนมันจนเงินจึงไม่ไหลเข้าไปนะไหลเข้าไปก็ขายหมดนะสิไปเล่นการพนันดื่มเหล้าหมด อาตมานี่แหละเล่นโยนหลุมทอยกองเล่นการพนันเล่นชิวลักแพ้เขาแพ้เรื่อยเงินทองยายก็หมดเลยทองมันหนีได้ก็มานึกได้ว่าเป็นกุศลจะได้สร้างโบสถ์ ในที่สุดทองก็อยู่กับเราสองเส้นจนได้มาบวชในพระศาสนา ขอชี้แจงให้ญาติโยมได้ทราบว่า ทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้ คนที่จนบุญจนทานไม่ทำ มันขัดสนยากจนทั้งนี้ทรัพย์ก็หนีไปหมด นี่แค่คิดว่าจะลักของยายเอาไปขายหนีออกไปอยู่ป่ากระชายนะกลวงโบออกไปเลยไหเคลื่อนที่ได้ คนก็เคลื่อนที่ได้นะคนดีไปอยู่กับคนชั่วไม่ได้หรอกมันก็เคลื่อนย้ายคนชั่วไปอยู่กับคนดีเขาก็ไม่ได้คือลูกจ้างเดี๋ยวมันก็เคลื่อนย้ายของมันเอง ไม่ต้องไปไล่มันหรอกมันอยู่กับเขาไม่ได้หรอกมันไม่มีคุณสมบัติไม่มีบุญวาสนาจะอยู่กับบ้านนั้นจึงเคลื่อนย้ายไปเองโดยอัตโนมัติเหมือนทรัพย์สมบัติต้องเคลื่อนย้ายดังกล่าวแล้ว นี่เป็นกฎแห่งกรรมคิดจะลักเขามันเป็นกฎแห่งกรรมนะทรัพย์เคลื่อนที่ทรัพย์หนีได้คุณสมบัติไม่มี คนที่ปากเป็นทรัพย์พูดเงินไหลมาเลยคนที่ไม่มีคุณสมบัติทางปากปากไม่มีทรัพย์ปากเป็นกาลกินีพูดเสียเงินนะพูดเสียเงินเสียทองตลอดรายการขอฝากไว้ โปรดติดตามคนเหนือกรรม ชุดที่ยี่สิบเจ็ด ในคลิปต่อไป